ก็ห่างหายไปนานสำหรับช่องในตำนานยังเติมคันเร่งเลยนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ได้มีเวลามาถ่ายคลิป ก็มาเปิดคลิปนี้ด้วยรถสองจังหวะคันแรกของช่อง นั่นก็คือโอ้ยขาตั้งเอาลงยากเอาลงเย็นเหลือเกินซูซูกิคริสตัลนะเป็นซูซูกิคริสตัลที่เอ่อกุญแจเป็นคาวา กุญแจคาวาแต่ว่ารถซูซูกินี่รถผมมีสตาร์ทมือด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้แบตกูน่าจะอ่อนนะครับนี่เครื่องมันฟิตมากนะคือแบบว่ามันสตาร์ทจึ้งทีเดียวติดเลย เนี่ยไป เอากล้องกูเป็นไรเนี่ยเอาเฮียกล้องปรับโฟกัสไม่ได้เอาโอเคก็กลับมาแล้วก็เมื่อกี้กล้องกูนี่ขาวเลยทีเดียวควันรถกูก็ขาวเลยนะเพราะว่าเรา แบบว่าไม่ได้ขี่มานาน เป็นเวลาโดนเติบ คือในกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าแต่ตอนนี้คือควันมันควันรถผมเครื่องอันนี้จะขาวมากก็น่าจะบวกกับเขม่าที่อยู่ในท่อที่บอกว่าไม่ได้ขี่มาเป็นเวลานาน รถสองจังหวะกับผมเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะห่าง ตัวกันมากเลยเพราะผมเนี่ยไม่ไม่ชอบรถสองจังหวะเลยนะผมรู้สึกว่ามันเป็น รถที่เสียงไม่เพราะเอาซะเลยนะเหม็นก็เหม็นตอนนี้ผมเหม็นควันมากเลย แต่สาเหตุที่ผมได้รถคันนี้มาก็คือมันเป็นรถของปู่ผมเว้ยผมเคยขี่รถคันนี้ตอนสมัยเมื่อประมาณตอนเด็กๆมากๆอ่ะแบบว่าอนุบาลเลยนะเคยนั่งเคยนั่งสิไม่ใช่เคยขี่ ตอนนั้นผมก็จะนั่งอยู่ข้างหน้านะแล้วปู่ผมก็จะเป็นคนขับ ก็จะพาขับรถเล่นกันอ้อมหมู่บ้านนะครับทีนี้มันก็มีช่วงที่รถคันนี้โดนปลดประจำการนะครับแล้วก็ไป จอดเป็นซากอยู่ที่บ้านสวนของแม่ผมนะครับ ซึ่งก็มีโจรชั่ว มาแบบว่าลักขโมย ล้อของผมนะขโมยล้อขโมยท่อขโมยยันแข้งเครื่องกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาไปทำอะไร จนมันอยู่ในสภาพที่แบบว่าน่าเวทนามากเลยผมก็เลยแบบไม่ได้การละ สงสารรถว่ะก็เลยเอามาทำการปั้นใหม่ ไม่ใช่ปั้นใหม่เดี๋ยวคือทำให้มันพอขี่ได้อะคือหาล้อไปใส่แล้วก็หาท่อใส่มันซะแล้วก็หาแข้งเครื่องอย่างเงี้ยหาเบรกใส่ เพราะว่าดูจากภาพเนี่ยคือโจรมันเอาไปหมดเลยนะทั้งล้อทั้งเบรกทั้งท่อ แล้วก็เครื่องผมก็ได้ทำการแบบว่าฟิตใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ run-in อยู่ผมอาจจะแบบว่าไม่ได้ขี่แรงอะไรมากนะเดี๋ยวจะให้ดูภายนอกของรถนะครับ นี่คือภายนอกของรถโดยรวม นะ ตอนนี้ก็ควัน ผมไม่แน่ใจว่าควันเท่านี้คือมันปกติของรถสองจังหวะหรือเปล่านะใครที่เล่นสองจังหวะก็ช่วยช่วยบอกผมทีนะครับ เพราะปกติก็ขี่แต่สี่จังหวะไง ใครมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับรถสองจังหวะก็แนะนำด้วยนะครับ ผมนี่มือใหม่จริงๆคอมเมนต์แนะนำกันมาได้เลย <laughs> เสียงคลัตช์เพื่อนๆฟังเสียงดูคลัตช์มันจะค่อนข้างที่จะลื่นนะ อาการคลัตช์ลื่นของ Suzuki Kitten เนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วความเข้าใจของผมนะ Kitten เนี่ยคือมันเป็นรถบ้านใช่ไหมล่ะมันก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องทำคลัตช์ให้มันใหญ่มากนะครับ เพราะว่าคลัตช์ที่ใหญ่เนี่ยมันก็ต้นทุนก็น่าจะน่าจะสูงขึ้นมั้งก็เลยทำคลัตช์เล็กๆเพื่อให้ทำราคาได้ประหยัดนะครับส่วนคลัตช์ใหญ่ๆเนี่ยก็เอาไปใส่อากิล่านะครับเพราะอากิล่าเนี่ยมันเป็นรถทรงกระเทยใช่ไหมมันก็ต้องมีความ สปอร์ตดุดัน ก็เลยเอาไปใส่อากิล่าแทน ผมไปลองขี่คิสตันของผมเนี่ยแข่งกับอากิล่าของเปอร์แล้วนะ คิสตันผมเนี่ยสู้ไม่ได้เลยถึงแม้ว่ามันจะเป็นหนึ่งร้อยสิบซีซีเหมือนกันก็เถอะ แต่ว่าพื้นฐานเครื่องอากิล่าเนี่ยมันเป็นพื้นฐานเครื่องที่ ออกแบบมาได้ล้ำกว่า คิสตันนะครับ แรกๆเสียงสองจังหวะคือผมไม่ชอบเลยนะแต่พอได้มาสัมผัสได้มาขี่บ่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ แต่ที่ไม่ไหวจริงๆก็คือควันเนี่ยแหละควัน ผมเป็นโรคภูมิแพ้นะครับ เวลาเจอควันอะไรเงี้ยจมูกมัน มันค่อนข้างที่จะตีบตีบตัน กับผมมาที่นี่เนี่ยผมว่าจะมาหาช่างเป็กด้วยเพราะผมมีของให้ช่างเป็ก ติดตั้งให้ผมนะครับนั่นก็คือน็อตน็อตเลด ถ้าถามว่าทำไม ผมต้องเปลี่ยนแข้งเครื่องเป็นน็อตเลดทั้งที่ว่ารถสภาพกังขนาดนี้ เดี๋ยวผมจอด เดี๋ยวผมจอดให้ดูเฮ้ยอยู่อยู่ช่างเป็กอยู่บ้านนี่หว่า <laughs> คนอยู่ไหนเห็นแต่รถ เรามองถนนก่อนดีกว่านะเออลุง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 ขับรถชิวๆอย่างนี้เลยเอ้ยพี่ดีแม็กก็อย่าพึ่ง นี่สับเกียร์ใส่สับเกียร์ใส่ โอ้โหการขับรถในอำเภอเฮียนี่ <laughs> มันก็ดีอันตรายนะ <laughs> ขัดลื่นเซ็งแต่ละทีใจจะขาด เนี่ยมาซื้อไก่จอกันผมชอบกินไก่จอห้าดาวมากเลยครับถ้า เจ้าสัวซีพีดูอยู่ก็สปอนเซอร์ได้นะครับเอาไก่จอดังเดิมซองครับ จำได้ไหมที่ผมบอกว่าผมซื้อน็อตแข้งเครื่องมาเปลี่ยนสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนนี้ก็คือนี่คนดูเห็นไหมมันเป็นน็อตดอกไขควงนะครับแล้วคือบางตัวนี่แบบ ดูรูด รูดจนไม่รู้จะรูดยังไงแล้วเนี่ยตัวข้างล่างนี่มันรูดใช่ไหม ผมก็เลยแบบว่าซื้อน็อตอย่างเงี้ยมาเปลี่ยนใส่ มันจะได้ขันออกง่ายๆครับ ครับผม ใครมีความรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับว่าทำไมรถซูซูกิเก่าๆเนี่ย ทำไมเขาต้องทำเป็นไขควงวะทำไมมึงไม่ทำหัวบล็อกมาเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็เป็นหัวบล็อกได้ทำไมไม่ทำมึงทำเป็นไขควงทำไมไม่เข้าใจ ไปไปดีกว่าเราไปร้านช่างเป็กดีกว่านะครับ เฮ้ยอะไรวะ เออโอเคติดแล้ว นึกว่ารถกูจะหลับซะแล้ว ขอแซงนะครับ โอ้โหแซงแต่ละที แซงแต่ละทีนี่แทบจะขาดใจเกียร์อ๋ออ๋ออยู่เกียร์สี่แล้วผมก็ว่าอยู่ทำไมมันสับเกียร์ไม่เข้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่วางไว้ตะกร้าหน้าเด้อน็อต ไปละกลับละ พ่อไปดีครับ เนี่ยเมื่อกี้พ่อช่างเป็กนะครับ ที่ทุกคนบอกว่าที่ทุกคนเข้าใจผิดว่าพ่อผมเป็นตำรวจไม่ใช่นะครับพ่อเป็กเป็นตำรวจครับพ่อกูไม่ได้เป็น พ่อกูเป็นพ่อค้าครับ โอเคเช็คยางหน้าหลังโอเคแน่นๆเอาลวดใครมาอยู่บนรถกู วางแล้วกันโอ้โหนี่กูลืมไปเลยนะเนี่ยว่ากูมีคันนี้ <laughs> ดูสภาพ ไปไปกันดีกว่า อึ๊บโอเคนะมีน้ำมันอยู่ เออสตาร์ทติดอยู่ โอ้โหวิบากท่าจอดแบบแห่งโลกอนาคต นี่ไง มิติใหม่แห่งการเปิดคลิปรถสองจังหวะแล้วจบด้วยคลิปรถสี่จังหวะ มิติใหม่แห่งการทำคลิปนะเปิดรถด้วยรถสองจังหวะ มิติใหม่แห่งการทำคลิปเปิดคลิปด้วยรถสองจังหวะ ท้ายคลิปไม่เป็นรถสี่จังหวะเฉย แต่เราก็ยังอยู่ในธีมของรถเก่านะครับรถเก่าแบบว่ายุค แปดสิบเลยมั้งไม่ใช่เก้าสิบเนี่ยรถพวกนี้น่าจะแปดสิบเลยล่ะ นี่แซงอย่างมั่นใจ คันนี้ก็สามารถที่จะแซงได้อย่างค่อนข้างมั่นใจนะครับเพราะว่าด้วยพละกำลังของเครื่องหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี แช่ไปเลย หลบผีเสื้อ เปลี่ยนอารมณ์กันหน่อย เมื่อกี้นี่แบบแซงทีแทบจะขาดใจ ว้ามาคันนี้ปุ๊บ แซงได้ดังใจ ในหมู่บ้านนะครับเกียร์หกหน่อยแล้วกัน เกรงใจชาวบ้านเขา เนี่ยตอนนี้ก็ขับเกียร์หกนะครับ เครื่อง ซี บี เนี่ยเวลาขับเกียร์หกเนี่ยผมว่ามันโคตรพออ่ะมันเหมือน เหมือน เอส อาร์ แต่ผมไม่รู้ว่าในกล้องมันจะจับได้แค่ไหนนะแต่เสียงจริงมันเหมือน เอส อาร์ เลย เฮ้ยถือขวานใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งจามผม โอ้โหขี้ควายเยอะมากเลยนะเส้นนี้ ต้องใช้แบบว่า skill หลบหลีกกับระเบิด ขี้ควายเยอะจัด ตรงนี้มอเตอร์ไซค์เขาจอดกันเยอะขอจอดด้วยแล้วกัน เฮ้ยไม่ได้สิเราทำ YouTube เราต้องเป็นแบบว่า แบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนเรามีเด็กแปดขวบดูช่องเราเยอะเราก็ต้องไปจอดที่จอดมอเตอร์ไซค์สิ เอารถกูเป็นเหี้ยเลย เออเราต้องมาจอดที่จอดมอเตอร์ไซค์ เนี่ยแบบอย่างที่ดีอะรู้อย่างว่า จรรยาบรรณการทำ YouTube อะมันเป็นสิ่งที่เมกะทอนไม่มีไงแต่กูมี